สวัสดีนะครับ เช้าวันอังคารที่ 9 กันยายน 2568นะครับมาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับตลาดนัดโคกระบือ เชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยะโสธรครับวันนี้นะครับเละตุ้มเป๊ะอีกแล้วนะครับ เข่า <laughs> นะ ตมโคนเครื่องแข็งอยู่แล้วนะครับ เข่ากลางคือบ่มีสิทธิ์ดอกนะครับมุมในนะครับ ยางยากครับยางลำบากนะเดี๋ยวเก็บรายละเอียดมุมขอบไปมุมนี้นะครับ
ไปสองตัวรถนั่น
ไอ้ตัวใด8,000นั่นตัวละ
8,000 8,000รู้เล่น
เอาก็ให้ได้ไหมล่ะว่าให้ตลอดหารอดหามาดิให้มาเป็นตัวเลข ฮะ
2,000ขายไหม
ขายบ่ได้เออมาไปที่นี่นะว่าตลอดหามันมาจาก
7,000นี่8,000โอ้ย สามขายไหม
ฮะ ขายบ่ได้ก็ตัวนี้เขาให้5,000เลยนะมันขายได้เลย ตัวนี้ก็10,000
สูง125บวกนะครับ แม่ผอมๆ15ตัวนั้นเปิด11,000ตัวนี้เปิด15,000นะครับ15,000กับ11,000นะครับ
อะไรเก่าไร ยิ้มจะฉีดให้คุณสายถอยจะฉีดให้จะฉีดให้ เออเลยเพิ่มให้น้อง595
ซื้อผมถือว่าเงี้ยผมว่าถือว่าเงี้ย ฉีดได้
เอา700
ก็เป็น
เอา700
น้องสาว
ดูวันเฮ็ดเนื้อได้พี่สืบยังให้รู้จักกันดี
เที่ยวมาก็รถออกเลยนะครับคุณตัวนะครับรถสุดท้ายรถนะครับทุกคันเลยนะครับ ดอกตัวนี้นะครับรถสุดท้ายรถนะครับ
สองเบอร์32นะครับ21,000นะครับอ้วนๆนะครับ สูง125นะครับหนาๆอ้วนๆนะ เอาหนาๆอ้วนๆได้ขายนะ21,000นะครับ นะครับร้อยนี่21,000นะครับ125บวก130นะครับ อ้วนๆหนาๆนะครับ เวียดนามประมาณ15คนนะครับ15คน20คนนะครับวันนี้นะครับ
เอาเต็มนี่ว่า
ไอ้น้อยๆนี่ก็เปิดมา15,000อยู่หน่อยครับ เอาจบก็จบ มุมนี้ก็เครื่องแข็ง <laughs> นะ คุณนะเบิ่งเกือบ นะครับรองเท้าบูทยาวนะครับเครื่องหนึ่งนะเครื่องแข็ง ครับแอดมินเขาข้างในบ่ได้ นะครับแอดมินใส่ นะครับหุ่มคอ นะครับ บูทหุ่มคอนะครับ บูทสั่นนะครับ เข้าบ่ได้นะครับข้างในนะบรรยากาศด้านในก็ นะครับ บ่คึกคักปานใดนะมันย่างยากนะครับเวียดนามก็ซื้อแต่มุมขอบๆนะครับ รถท่านนี้กำลังมาครับ เจอกันดีนะ28 สองตัวนะครับหนุ่มหน่อยสูง125บวกนะครับ มันกำลังต่อราคากันอยู่นะครับ ตัวเมียสูง130 135เหมือนกันครับ ส่วนมากก็อยู่20,000 24,000นะครับ ให้ราคากันประมาณนั้นนะครับ 20,000 24,000นะครับ เล็กน้อย นะครับสูง125กับนะครับ15,000นะครับ 14,000 15,000นะครับมื้อนี้นะครับ
มันอ้วนแล้วมันแบบเป็นกล้วยต่ำๆเนี่ย ต่ำกว่านั้นอยู่หรอกมันจะเป็นกล้วย เพราะว่ากล้วยดอกมันคอยเลี้ยง มันอ้วนมันจะมันอ้วนมันเป็นกล้วยเตี้ย
ข้างในเครื่องแข็ง เขาบ่ได้นะครับคุณ นะครับซื้อลำบากนะครับข้างในนะครับ ย่างยากนะครับเครื่องแข็งนะครับพวกนี้ ยังต่อกันนะครับ สามตัว55,000นะ เนี่ยนะ
เขาจับเสียกที่ไหมเลยเห็นบอลน่ะเขาเครียด
ปูใหญ่ๆก็มีอยู่นะแต่ว่านิ่งนะครับ
ลูกยังจังซื้อถือคักเลย
ซื้อแพงซื้อแพง
ไป6,000ห้อง
แพงเลยเราอ่ะ เมื่อยังล่ะ
ใช่
นั่นน่ะ ยังตัวนั้นบ่ มันบ่พอซื้อติคือบ่ห้องถือแก ใครจ่ายตังค์นี่ ยิ้ม
บักเข้มเออบ่ยากบักเข้มบ่ยาก
อืม
ไปมัน
นี่ไปอยู่น้ำเบียด
ได้ขายอยู่นะครับอ่ะขายเหรียญ จักตัว
ไม่ได้จูงหรอก ไปจะได้
ได้ตัวเดียวเอา
ว่าไป
อะไรปอกหก 6/2ชิมใจเนี่ย
ไปมา
ไปเฮ็ดใบเฮ็ดหนังเฮ็ดปากพ่อมา
ขาย
ขายได้หลวง
สามตัว50,000 กว่า
ว่าเช้านึงจะไปกินของกี้หนึ่งยุ่งของ
ห่างไหนไปให้มุก13,000
มื้อนี้ย่างว่าได้เลยนะครับมื้อนี้นะครับ ตรงกลางๆนะครับนี่แม่อ้วนใหญ่ๆกับสูง130ก็ได้ขายหลักสองนะครับ20,000นะครับ สามตัว50,000 กว่านะครับ สูง125บวกกับน้ำหมื่นนิดๆนะครับ สามตัว50,000 กว่า
จอยมันจอย เออเดี๋ยวรอไปก่อน
สองตัว
อะไรกูไปไหว
คนละ7,000โดยจะบาท ไปบาท ไป
8,200
ขาย 40,000สองตัว แม่นบ่ก่อนแม่นบ่ขายตัวไหนก่อน
กำไรแบ่งกันเด้อ
กำไรแบ่งกันเด้อกำไร
เด้อ เอาอะไรแบ่งกันขายมันต่อเลย
กำไรแบ่งกันเลย
20,000
เบียดกำไรแบ่งกันเลย ขายให้นิดเดียวอยู่
เออแบ่งกันเอา
18
ยังก็มาว่านออกเลย
สูง125นะครับ ตัวน้อยๆ สูง130จังแต่รักสองนะครับวันนี้ อ้วนๆหนาๆงามๆเวียดนามให้20,000เนี่ย หนาๆ ส่วนทางงัวเลี้ยงไอ้ควายเลี้ยงควายงามกับบ่มีนะครับมีแต่แบบ ร้อยเนื้อนะครับ มีแต่ร้อยเนื้อวันนี้นะครับ ย่างกับย่างบ่ได้นะครับวันนี้นะครับ แอดมินสิพาไปเบิ่งงัวนั่นแหละนะครับ
ไปไป ไปไปออกไปทางเลยไป ไปสิกินหยังสิเอาให้เมาเดี๋ยวให้เมามากก็ได้ไปย่างไป
จ่ายก่อนพอกูเดียวว่านั่น จ่ายเขาก็จะไปซื้อนั่น
ไล่ไปส่งก้อน
เฮ้ยจูงไปเดียวนี่นะ
บ่ยากบ่ยาก พูดซื่อๆมันจะพูด
ไปซ้ำรถถอย
ไป
ไปไง
บ่ได้ใส่ดอกบอก ไปพูดที่แฟนไปรถที่เขาอยู่ไหน เดี๋ยวรถเขากันมันส่ง
แม่นบ่ดอกกล้วยนี่จะมาจูงเอาได้
ไปพี่ก็ได้พี่ออก
ไปมานะ
สูง135ยาวๆครับบ่ถึงบ่แตะหลักสามนะครับ มื้อนี้แม่ใหญ่ยาวๆก็ขามสามยากนะครับมื้อนี้นะครับ